สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาในวันที่ 30 สิงหาคมนะครับ 2563 ครับ วันนี้มีข่าวด่วนมาเสิร์ฟครับ ล่าสุดนะครับสื่อ tier หนึ่งทุกสำนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sky Sport BBC ครับ หรือ นักข่าวชื่อดังอย่างฟาบริซิโอโรมาโนครับไซมอนสโตนครับ ทวิตข้อความเป็นอย่างเดียวกันเลยครับว่าดอนนี่ฟานเดอบีคเนี่ยจะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ และมีการพูดคุยถึงดีลนี้ครับ และใกล้จะลงเอยด้วยราคา 40 ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเอ็ดวินแวนเดอร์ซาร์นะครับ อดีต ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของแมนยูนะครับ ก็ได้ออกมาพูดนะครับว่า เรา จะปล่อยฟานเดอบีคในราคา 40 ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งล่าสุดก็เป็นข่าวนี้ก็ทุกสำนักนะครับ ตีข่าวเดียวกันนะครับ และน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งเราจะได้ดอนนี่ฟานเดอบีคมา เติมเต็ม ทางฝั่งขวานะครับ ที่เราขาดหายหลังจากที่เราวุ่นวายกับดีลของจาดอนซานโชมานานนะครับ โอเคครับ อย่างน้อย ข่าวนี้ มันก็น่าจะเป็นข่าวดีของแฟนแมนยูครับ อย่างน้อยเราก็ยังได้นักเตะที่เป็น big deal ครับ เป็นนักเตะที่ ถือว่าอยู่ในอันดับต้นๆของตลาดรอบนี้ครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยครับ และติดตามข่าวอัปเดตอีกทีครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ถ้ามีข่าว อัปเดตมาใหม่ ผมจะอัปเดตให้ตอนเย็นเลยครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เราใกล้ปิดดีลดอนนี่ฟานเดอบีคแล้วครับ โอเคครับ สวัสดีครับ